สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ด เมนูนะครับปอกเรียบร้อยแล้วหน่อไม้นะครับเนาะแกงหน่อไม้มื้อนี้สิต้มหน่อไม้ไว้ก่อนนะมื้อแลงสิแกงนะครับเนาะ ช่วงเช้า ช่วงเช้านี่แกะ อ่าต้มไว้ก่อนนะครับเนาะจักแล้วก็ต้มไว้ก่อนนะพี่น้อง นะครับ เฮ็ดเมนูบ่ได้กินดนแล้วครับนะซื้อเพิ่นมาดอกหน่อไม้เจ้าของขาถิ่มเบิดแล้ว นะพี่น้อง ซื้อเพิ่นมาแกงกินเอา สิเริ่มปลูกใหม่นี่แหละปีนี้ก่อนปีหน้าก่อนนะครับเนาะ หาทีนะครับหมองมันบางปลูก เพราะว่ากอไผ่นี่ปลูกหมองได้งามหมองหันพี่น้อง มื้อนี้ซับแล้ว ตอนนี้ซับแล้วก็สิ เอาไปต้มนะครับ ข้างหม้อไปเรียบร้อยแล้ว จักบางๆนะพี่น้อง จักบางๆเนี่ยเอาไปต้ม ต้มให้จืดเนาะพี่น้อง ซับๆแล้วก็บ่เฮ็ดบ่ยากดอกครับเนาะแกงหน่อไม้ ปานยำหน่อยซับเป็นตอนบางๆก็เฮ็ด กระจักนะพี่น้อง เอาไปต้มแค่นั้นเองนะครับง่ายๆ ถ้าอยากอยากให้จืดเร็วก็ต้มใส่ก้านกล้วยพี่น้องนะครับเอาก้านกล้วยหรือว่าหยวกกล้วยมาใส่ก็ได้ แล้วก็ต้ม นี่นะครับ อันแก่ก็เฉือนออกก่อน แก่เนี่ยบ่เอานะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงรถด้วยนะ สำหรับ อี พี นี้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องพอกัน อี พี หน้านะครับเนาะ แจ็คหน่อไม้แกงก่อนเด้อครับเด้อต้มแล้วก็แกงนะครับ